สมรภูมิกำลังเปลี่ยน สถาบันการเงินเข้าคุมเกม XRP เต็มรูปแบบ
ขณะที่มูลค่าถูกกดอย่างหนัก
และปริศนาล่าสุดหมายเลข 589 ก็ถูกสลักลงบนศิลา
เป็นสัญญาณว่าอนาคตถูกกำหนดไว้เรียบร้อยแล้ว
เรามาเริ่มกันที่ความขัดแย้งสุดขั้วนี้ก่อนเลย ธุรกิจของ Ripple กำลังโตแบบก้าวกระโดด
ใช่ ทั้งการเข้าซื้อกิจการใหม่ๆ ใบอนุญาตธนาคารที่ได้มาเพิ่ม
ไหนจะเรื่อง Stable Coin อีก ระบบนิเวศนี่แทบจะเทียบเท่า Amazon ของโลกบล็อกเชนได้แล้ว
แต่คำถามคือ ทำไมมูลค่ามันถึงไม่สะท้อนความเป็นจริงแม้แต่น้อย
มันดูสวนทางกันอย่างสิ้นเชิง
เพราะนี่ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่
เปลี่ยนผ่านไปสู่อะไร
ไปสู่เกมที่ตรรกะของนักลงทุนรายย่อยใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว สินทรัพย์นี้ถูกบริหารจัดการโดยสถาบันการเงินเต็มตัว
พอพูดว่าบริหารจัดการโดยสถาบันมันหมายความว่ายังไงในทางปฏิบัติ เราจะเห็นสัญญาณอะไรได้บ้าง
สัญญาณชัดเจนที่สุดคือ โครงสร้างพื้นฐานที่ถูกสร้างขึ้นมารองรับพวกเขาโดยเฉพาะ
อย่างเช่น
กองทุน ETFA เรื่องตลาดฟิวเจอร์สใน CME
CME นี่คือ Chicago Mercantile Exchange ตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ถูกต้อง และที่สำคัญที่สุดคือบริการ Prime Brokerage
บริการแบบครบวงจรสำหรับลูกค้ารายใหญ่อย่างพวก hedge fund
ทั้งหมดนี่คือเครื่องยืนยัน คือสนามเด็กเล่นของผู้เล่นรายใหญ่ มันเป็นสัญญาณชัดเจนว่าเกมนี้เปลี่ยนมือไปแล้ว
เข้าใจภาพเลย เหมือนมีการปูพรมแดงเตรียมทุกอย่างไว้พร้อมสำหรับแขกคนสำคัญ
ส่วนรายย่อยก็กลายเป็นแค่ผู้สังเกตการณ์
มีคนเปรียบเปรยได้น่าสนใจมาก เขาบอกว่าธุรกิจคือเจ้าของส่วนมูลค่าคือสุนัข
การเปรียบเทียบนี้เห็นภาพมาก
บางทีสุนัขก็วิ่งนำหน้าไปไกล บางทีมันก็เดินตามหลัง
แต่สุดท้ายมันจะกลับมาหาเจ้าของเสมอ
และจุดที่ทั้งสองจะบรรจบกันคือสิ่งที่ทุกคนกำลังรอ
และการที่สุนัขยังเดินตามหลังอยู่ตอนนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย มันคือความจงใจ
จงใจกดราคาเอาไว้
ถ้าไปดูการเคลื่อนไหวจะเห็นการกดมูลค่าบริเวณจุดทะยานสำคัญอย่างต่อเนื่อง และเป็นระบบ นี่คือการควบคุมตลาดอย่างชัดเจน
เพื่อสะสมของ
และป้องกันไม่ให้มันทะยานขึ้นไปก่อนเวลาอันควร ความอดทนจึงกลายเป็นบททดสอบของนักลงทุนที่มองเกมขาด
ถ้างั้นในเมื่อเกมสั้นถูกควบคุมอยู่ เราไปดูเกมยาวกันดีกว่า ว่าเบื้องหลังฉากมันมีการวางโครงสร้างอะไรอยู่บ้าง
นี่คือส่วนที่ตอกย้ำว่าเป้าหมายของเขามันใหญ่กว่าที่เราเห็นเยอะมาก
มีความเคลื่อนไหวเรื่องการเชื่อมต่อระบบนิเวศอื่นเข้ากับ XRP Ledger
ใช่ บริษัท Digital Asset Technologies เข้าซื้อ Liquid Link AI Corp
ผู้สร้างเครื่องมือบน XRP Ledger
ที่น่าทึ่งคือ เครื่องมือนี้จะทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมต่อระบบของ Bitcoin เข้ากับ XRP Ledger ได้โดยตรง
เดี๋ยวการเชื่อม BTC เข้ากับ XRPL โดยตรง มันสำคัญยังไง มันจะเปลี่ยนอะไร
มันคือการสร้างแกนกลางของอินเทอร์เน็ตแห่งมูลค่าอย่างแท้จริง
ไม่ใช่แค่ต่างคนต่างอยู่อีกต่อไป
ถูกต้อง มูลค่าและสภาพคล่องมหาศาลของ Bitcoin สามารถไหลเข้ามาใช้ประโยชน์จากความเร็วและความสามารถบน XRP Ledger ได้ มันคือการสร้างโครงข่ายการเงินแห่งอนาคต
อันของ Ashish Birla CEO Evernorth พอดี
ใช่ เขามองภาพปี 2026 ไว้อย่างชัดเจนมาก
เขาพยากรณ์ว่าจะมีปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง
เขาระบุไว้ 4 อย่างที่จะกลายเป็นเรื่องปกติภายในปี 2026 1 คือ DeFi สำหรับสถาบัน
องค์กรจะใช้ DeFi กับ AI มาจัดการระบบหลังบ้านอัตโนมัติ
เพื่อลดตัวกลางเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดนี่คือข้อแรก
แล้วข้อที่ 2
สงคราม Stablecoin Stablecoin สกุลเงินท้องถิ่นจะเกิดขึ้นทั่วโลก ไม่ใช่แค่ดอลลาร์
และมันจะมาท้าทายตลาด FX เดิม
ผ่าน DEX บนเชนโดยตรงซึ่งเร็วกว่ามีประสิทธิภาพกว่าระบบปัจจุบันมหาศาล
ลองนึกภาพการแลกเงินบาทเป็นเงินเยนบนบล็อกเชนโดยตรง
ไม่ต้องผ่านธนาคารหลายทอด จบในไม่กี่วินาที ค่าธรรมเนียมต่ำมาก
มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวงการการเงินโลกจริง
และข้อที่ 3 ก็ต่อเนื่องกัน คือ stablecoin จะถูกนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน จนกลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินปกติ
ๆ เหมือนระบบพร้อมเพย์ในปัจจุบัน
ประมาณนั้นเลย และข้อสุดท้ายคือ NFT ยุคใหม่
NFT จะกลับมาอีกครั้ง
แต่กลับมาในฐานะโทเค็นเพื่อการเข้าถึง ไม่ใช่เพื่อการเก็งกำไร
หมายถึงใช้เป็นตั๋ว เป็นสมาชิก เป็นของสะสมดิจิตอล
ถูกต้องมีประโยชน์ใช้สอยจริง บทสรุปจากทั้งหมดนี้คือการเปลี่ยนผ่านจากยุคเก็งกำไรสู่ยุคแห่งมูลค่าทางเศรษฐกิจที่แท้จริง และ XRP ถูกวางไว้เป็นศูนย์กลางของเกมนี้
พอพูดถึงอนาคตที่ถูกวางหมากไว้แล้ว มันก็ไปสอดคล้องกับปริศนาของ Bearable Guy 123 พอดี
หนึ่งในตำนานของ Community XRP
บุคคลนิรนามที่ทิ้งคำใบ้ไว้ แล้วมันก็เกิดขึ้นจริง
ใช่ ปริศนาหลายชิ้นในอดีตของเขากลายเป็นความจริงอย่างไม่น่าเชื่อ ทำให้คนเชื่อว่าเขาคือคนวงในระดับสูง
งั้นเรามาแกะรอยปริศนาล่าสุดของเขากันเลย ปริศนาหมายเลข 589 ที่ปรากฏขึ้นในวันคริสต์มาสอีฟ 2025 ภาพของมันเป็นยังไง
ภาพนี้ซับซ้อนและเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ ภาพหลักคือหมีตัวหนึ่งยืนอยู่บนดวงจันทร์
ดวงจันทร์
ข้างๆ มีศิลาสลักเลข 589 และมีตัวละครที่ดูเหมือนแบรด การ์ลิงเฮาส์ CEO ของ Ripple ในชุดอวกาศสีทอง
กำลังถือธง XRP
และในมืออีกข้างก็ถือปี่สกอตช
แค่นี้ก็เต็มไปด้วยความหมายแล้ว มีสัญลักษณ์อื่นอีกไหม
มีจุดที่สำคัญมาก คือมีสวิตช์ขนาดใหญ่ที่ยังไม่มีใครกด
Switch
และข้างๆกันนั้นมีกองหนังสือวางซ้อนกันอยู่
กองหนังสือหมายถึง กฎระเบียบข้อบังคับทางกฎหมายที่ชัดเจน
ส่วนสวิตช์คือการเปิดใช้งานระบบเต็มรูปแบบ ภาพนี้กำลังสื่อว่าทุกอย่างพร้อมแล้ว รอแค่กฎระเบียบ นี่คือคอขวดสุดท้ายที่ทุกคนรอ
แล้วในภาพมีอะไรอีก
ยังมีเต่าทะเล กำลังคลานอย่างช้าๆ
ตัวแทนของความคืบหน้าที่เชื่องช้าแต่แน่นอน
ตรงกับสถานการณ์ตอนนี้ และที่สำคัญคือมีจรวดลำหนึ่ง จอดเตรียมพร้อมอยู่
แต่ยังไม่ได้ทะยานขึ้นฟ้า
ยัง แต่ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นตัวละครจากปริศนาแรกๆ ที่เคยถือนาฬิกาทราย ซึ่งหมายถึงเวลา
ตัวละครนั้น
ได้เข้าไปนั่งรออยู่ในจรวดลำนั้นเรียบร้อยแล้ว
ทุกอย่างมันเชื่อมกันหมด เหมือนจะบอกว่า นักบินพร้อม จรวดพร้อม เหลือแค่สัญญาณจากหอควบคุม
ถูกต้อง
แล้วตัวเลข 589 ล่ะ ตีความกันว่ายังไง
การตีความที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดคือ 58 เดือนกับอีก 9 สัปดาห์
58 เดือน 9 สัปดาห์
ซึ่งพอนับย้อนกลับไปจากวันที่ปริศนาปรากฏ มันจะไปตกใกล้เคียงกับช่วงเวลาที่คดีความระหว่าง Ripple กับกลตสหรัฐเริ่มต้นพอดี
เหมือนเป็นไทม์ไลน์ของเรื่องราวทั้งหมด และอาจจะชี้ไปถึงจุดสิ้นสุดของมันในอนาคตอันใกล้
สารที่ส่งมานั้นชัดเจน ปลายทางถูกกำหนดไว้แล้ว มันคือดวงจันทร์
ความล่าช้าทั้งหมดที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคดีความหรือราคาที่ไม่ไปไหน ล้วนเป็นความจงใจ
เป็นส่วนหนึ่งของแผนการเพื่อทดสอบระบบและเตรียมความพร้อมทุกอย่าง รอเพียงแค่สัญญาณไฟเขียวจากกฎระเบียบเท่านั้น
มันคือเรื่องเดียวกันทั้งหมด ตั้งแต่การที่สถาบันเข้ามาควบคุมตลาด การวางโครงสร้างพื้นฐาน ไปจนถึงปริศนาที่บอกใบ้ถึงอนาคต
ทั้งหมดนี้ชี้ไปในทิศทางเดียวกัน ว่านี่คือโปรเจกต์ระยะยาวที่มีการวางแผนมาอย่างดีเยี่ยม คำถามสำคัญตอนนี้อาจจะไม่ใช่ถ้าระบบนี้จะถูกเปิดใช้งาน
แต่เป็นเมื่อไหร่
และโลกการเงินหลังจากที่สวิตช์ตัวนั้นถูกกดแล้ว จะมีหน้าตาเป็นอย่างไร
ก่อนพายุลูกใหญ่ของการเปลี่ยนแปลงในระบบการเงินโลก
สิ่งที่เราคุยกันวันนี้แสดงให้เห็นว่า เบื้องหลังสินทรัพย์ดิจิทัลแต่ละตัว มีเรื่องราวและแผนการที่ซับซ้อนกว่าที่เราเห็นบนหน้าจอราคามาก
ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่
ฝากกดไลค์ให้กำลังใจ กดติดตามและเปิดแจ้งเตือน COIN101 เพื่อไม่ให้พลาดทุกจังหวะสำคัญ